สวัสดีค่ะ ช่องตรีฮักเกษตรจ้า คลิปนี้จะพามาเบิง อ่าแปลงปลูกมันเป็นมันปีปีหกสี่นะคะ ฤดูกาลนี่ก็จะเป็นฤดูกาลที่เฮาปลูกมันสำปะหลังกันนะคะ อ่าพอดีมีฝน ฝนมา ตกสองเทื่อแล้วค่ะ มันก็สิซุ่มแหน่ มื้อนี้เราก็ปลูก อ่าพื้นที่แปลงนี่ก็ประมาณ สามไร่นะคะ ปลูกแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เนี่ย มัน มันที่เรา เราตัดบ่มไว้นะคะตัดบ่มไว้ วันอาทิตย์ มื้อนี้วัน อ่าวันพุธ กับอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธ ก็ประมาณสามคืนสามคืนนะคะ เราแช่ไว้แช่น้ำยาเร่งรากไว้นะคะแล้วก็บ่มไว้โดยที่เอาผ้าคลุมนะคะ ผ้าผ้าดำคลุมเนาะ เราก็มาเบิ่งการงอกของของ ของอ่าท่อนพันธุ์นะคะ จากการที่เราตัดบ่มไว้เนี่ยนะคะ คือมันก็จะขึ้นประมาณนี้แล้ว ในการตัดของเราเนี่ยค่ะพี่น้องก็ คอตามันก็ประมาณสี่ห้าสี่ห้าคอตา ความยาว ก็น่าจะประมาณสิบ สิบเซนได้สิบ อ่าหนึ่งสองสาม สี่ น่าจะประมาณสิบ สิบนิ้ว ประมาณนั้นนะคะโดยประมาณเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือตอนนี้มันตเป็นตอนแลงนะคะแต่ว่ามื้อเช้านี่ก็คือหลังจากที่เพิ่นยกร่องแล้วนี่ดินมันก็จะยังซุ่มอยู่ คือดินมันจะประมาณ สีประมาณนี้นะคะ สีซุ่มๆคือจั่งดินเปียกนะคะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็คือมัน ข้างบนมันก็ เริ่มจะ แห้งแล้วเนาะ แต่พอเราไถยกร่องใหม่ก็คือดินมันก็ยังเปียกอยู่นะคะ แต่มี มีลูกๆหลานๆมาซอยเสียบก็แล้วเร็ว แล้วก็บ่เมื่อยพร้อมนะคะ ก็มาซอยๆกันนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เสียบแป๊บเดียว ระยะห่างของอ่า แต่ละแต่ละต้น แต่ละต้นที่เราเสียบเราปลูกนะคะ ก็แล้วแต่ผู้ผู้ย้ายเนาะค่ะ ผู้ย้ายลำมันนี่ก็คือ แล้วแต่การการระยะคือเราบ่ได้เอาเป๊ะๆแต่ว่าอย่างน้อยส่วนหลายส่วนหลายแปลงนี่ก็คือจะแปดสิบเซนขึ้นไปนะคะ เนี่ยระยะห่างระหว่างต้นมาหาต้นนะคะ กับแปดสิบเซนขึ้นไปนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ อ่าคนที่เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดมันจริงๆนั่น เขาจะเอาระยะห่างเมตรคูณเมตรเลยนะคะ ก็คือระหว่างต้นกับเมตรหนึ่งแล้วก็ระยะคูมันนะคะ ก็จะห่างกันจากบริเวณตรงคูนี่มาหาคูนี่ก็จะเมตรหนึ่ง แต่ว่าความกว้างคูคูมันของเราเนี่ยถึงเมตรอยู่ค่ะ แต่ว่าระหว่างต้นของเราเนี่ยจะบ่ถึงเมตร ก็จะประมาณแปดสิบ แปดสิบเซนนะคะ แปดสิบเซนก็ถือว่าก็บ่บ่ถี่แรงนะคะ ปกติแถวนี้เขาเจ้าก็ถือว่าส่วนส่วนหลายเขาเจ้าก็จะปลูกถี่อยู่ค่ะพี่น้อง บางที่นั่นคือ อ่า ระหว่างน่าจะบ่ถึงสี่สิบเซนด้วยซ้ำที่เพิ่นปลูกระยะห่างนะคะ ซึ่งเราก็มองว่ายิ่งปลูกถี่มันก็ถ้าเราเอาหุ่นบ่ได้หรือว่าใส่ปุ๋ยบ่ได้มันก็มันก็บ่ค่อยได้ผลเท่าที่ควร แต่ว่าถ้าเราปลูกห่างแล้วเราดูแลใส่ปุ๋ย แล้วก็เอาหญ้าเอาหุ่นได้ มันก็จะเฮ็ดให้มันหัวใหญ่คือกัน แต่ว่าคนที่เพิ่นปลูกถี่นี่คือ อ่า เพิ่นก็อาศัยว่ามันเฮ็ดเพื่อที่มันจะตายเนาะ เพราะว่าเวลาสานนี่คือต้นที่เรามาสานทีหลังเนี่ย มันจะบ่ค่อยขึ้นนะคะพี่น้อง มันจะบ่ค่อยขึ้นแล้วก็ อ่า มันก็ตายมันก็หว่าง มันก็เลยกลายเป็นว่าต้นนั้นน่ะก็จะบ่ได้เลย เพิ่นก็เลยปลูกถี่ๆ แต่ว่า อ่า เรามองในความเป็นจริง ถ้าสมมุติว่าเราปลูกห่างแล้วมัน มันบ่ตายเนาะ ถ้าดินเปียกขนาดนี้น่ะ โอกาสรอดเนี่ยก็คือสูงอยู่ค่ะพี่น้อง จะ จะบ่ค่อยตายดอก เราก็เลย มันเป็นช่วงที่เหมาะที่เราจะปลูกอยู่ ซึ่งดินก็บ่ บ่ถือว่าเปียกจนแฉะเลยนะคะ ดินก็จะแบบพออบอบอ้าวอ้าว ข้างในก็ ก็เปียกอยู่ แต่ว่าข้างบนนี่ก็จะพอแดดมากลางเว็นนี่ก็จะ จะเริ่มแห้งแหน่ แต่ว่าตรงใน ในร่องในคูมันน่ะ ก็คือยังชุ่มอยู่ นี่นะคะพี่น้อง เนี่ย ดินยังชุ่มอยู่เนาะ ดินประมาณนี้ก็คือมันก็จะเฮ็ดให้มันที่เราปลูกนี่ขึ้นเร็วคือกันค่ะ ว่าง่ายคือว่าอากาศมันพอ พอดีพอเหมาะที่เหมาะในการปลูกมันช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าเราปล่อย เราอบไว้หลายมื้อกว่านี้นะคะพี่น้อง ยอดมันก็จะขึ้นหลายกว่านี้นะคะ ขึ้นหลายกว่านี้แล้วมันก็จะออกรากแหน่ แล้วทีนี้มันก็จะลำบากในการปลูกของเรา เพราะว่าเวลาเราปลูกก็คือเราจะใช้ เราจะใช้ อ่า มือ กระแทกลงไปในดินนะคะ บางทีถ้ามันยาวเกินไปเนี่ย เราจับตรงบริเวณถืก ถืกตรงตามันนะคะ ตาตุ่มมันที่มันป่ง อ่า ยอดออกมานี่คือมันจะเฮ็ดให้หัก แล้วก็เฮ็ดให้บางทีถ้ามันมีรากแล้วก็เฮ็ดให้รากมันหัก แต่ว่าถ้าส่ำนี่ก็คือพอดีพอดีเลยล่ะค่ะพี่น้อง กำลังป่ง ป่งหน่อยหน่อยจั่งซี้นะคะ คือจับก็คือเหมาะ เหมาะมือนะคะ แล้วท่อนพันธุ์นี่ก็สำคัญเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าท่อนพันธุ์ที่มีคุณภาพก็คือไส้ในมันเวลาเราตัดใหม่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือด้านบนเนี่ยมัน มันจะออกขาวๆก็คือมัน มันจะแห้งแล้วเนาะ แต่ว่าตอนเราตัดใหม่นั่นคือท่อนพันธุ์ที่ ที่มันสมบูรณ์ก็คือน้ำตรงบริเวณเนี่ยนะคะ มันจะเป็นน้ำสีเหลืองๆเต็มบริเวณนี้ก็ถือว่าสังเกตเบิ่งก็คือลำมันที่เราตัดใหม่นะคะ มันจะมีน้ำเต็มลำข้างในนะคะ อ่า ตรง ตรงเยื่อที่เป็นคล้ายๆโฟมนะคะ มันจะเต็ม เป็น อ่า เป็นน้ำๆนะคะ อันนั้นคือโอกาสที่ มันจะรอดตายเวลามาปลูกนี่ก็คือสูงนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าไส้ในเขาเอิ้นไส้ในมันเนาะ ตรงบริเวณนี้เป็นขาวๆตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่มื้อเราตัด แล้วก็จับเบิ่งมันก็จะเป็นเบาๆนะคะ ตัวนั้นก็คือว่าง่ายๆคือว่าน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงต้นมันนั่นก็เริ่มน้อยแล้วนะคะ โอกาสที่ที่มันจะรอดก็ยากนะคะ แล้วก็ลำมันนี่ก็สำมันสำท่อนท่อนพันธุ์นี่ก็สำคัญเดะค่ะ คือถ้าสมมุติว่าท่อนปลายมันเนี่ยก็น้ำเลี้ยงมันก็จะเริ่มเริ่มที่จะหมดแล้วเนาะ เราก็ต้องมีการคัดลำมันเวลาตัดเราก็ต้องเบิ่งว่าอันใดปลายอันใดอ่าพอเอาอันใดบ่พอเอาเราก็มีการคัดลำมันคือกันนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ประมาณสามไร่เนาะ เราก็ปลูกแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็นมันปีปีหกศูนย์นะคะ เอ้ย ปีหกสี่นะคะเว้าผิด ขออภัยค่ะ ปีหกสี่เนาะ เราจะไปเก็บเกี่ยวอีกทีหนึ่งก็ประมาณเดือน อ่า เดือนธันวา เดือนมกราเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่า ต้องการ คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเอาลำมันไว้เฮ็ดแนว เราก็จะเหลือไว้บางส่วน หรือว่าบางคนเพิ่นก็จะตัดหมดเลย แต่ว่ามันก็จะบ่เหมาะบ่ดีปานใด เพราะว่าระยะเวลาที่เรา เราเอาไว้เนี่ยมันหลายเดือน แล้วมันแล้งโดน เรานานได้ปลูกลำมันนี่ก็คือมันจะ มันจะป่งยอดขึ้นนะคะ ป่งยอด ถ้าแม่นว่าเราเอาซันไว้มันป่งยอดขึ้นแล้วมันก็ อ่า น้ำเลี้ยงมันก็ไปนำ นำยอดนำใบมันแล้วนะคะ ไส้ในมันก็จะเป็นฟ้าวๆสีขาวขาวน้ำหนักบ่ค่อยมีนะคะ เวลาเรามาตัดปลูกนะคะ ตัวนี้ก็คือเราใช้เครื่องตัดหญ้าปลูก อ่า เครื่องตัดหญ้าตัดนะคะ เนี่ยนะคะ ตาม ตามที่คลิปที่แล้วให้เบิ่งเนาะ เครื่องตัดหญ้าตัดนี่คือ มันจะข้อดีในการใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนี่ก็คือ หรือว่าเลื่อยเครื่องตัดนี่ก็คือ ตรงบริเวณแผลเนี่ยค่ะ มันจะบ่มีรอย รอยแตกของเนื้อเปลือกของท่อน ท่อนพันธุ์นะคะ มันก็จะบ่ช้ำเนาะ แต่ว่าถ้าเราใช้พร้าตัดนี่ อ่า ข้อดีของการใช้พร้าตัดนี่ก็คือมันจะตัดเป็นเฉียงๆนะคะพี่น้อง เพิ่นจะตัดเป็นเฉียงๆ ข้อดีมันก็มีอยู่ก็คือข้อดีมันนี่ อ่า เขาก็บอกว่าหากรากของมันนี่มันจะหลาย หลายกว่าวิธีนี้ คือวิธีนี้มันมีแค่เฉพาะช่วงนี้ แต่ว่าถ้ามันเฉียงนี่คือโอกาสที่มันจะออกรากเนี่ยหลายกว่าวิธีนี้ อ่า บางคนเพิ่นคิดแนวนั้นเนาะ แต่ว่า อ่า วิธีการใช้พร้าตัดนี่มันก็เฮ็ดให้เนื้อเปลือกของ ของท่อนพันธุ์นี่ช้ำได้คือกันนะคะ ตัวนี้ก็พามาเบิ่ง อ่าแปลงมันมันปีซึ่งเป็นมันปีหกสี่นะคะ สามไร่เนื้อที่สามไร่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ต่อๆไปถ้าหากว่าท่านเห็นแล้วมีประโยชน์ สามารถเอาอ่าความรู้ ที่เฮาได้ถ่ายทอดไปไปใช้กะฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เฮานำเสนอนะคะ ขอบคุณค่ะ